ผมเล่นแจโร400นะ
ต้องซื้อเหรอ
มันเป็นความไว
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตั้งค่ามันอยู่ตรงเนี้ย
ผม แต่ว่าโทรศัพท์บางรุ่นมันไม่รับรอง
ใจโขบนี่ไงมีอยู่
กดเปิดดูครับ
เบอร์
โอเคครับทีมเขาจะไปกันอีกแล้ว
คนเร็วฟลุก อ่านว่าฟลุกปะ
ใช่ครับ
ฟลุก
ลุก
ผมทำช่อง YouTube อยู่ครับ
ฟลุก ฮะ
ปลาเขาอยู่เลยพิมพ์แจโรครับผม
แค่ว่าฟุกหนึ่งแค่นั้นนะครับ
โอเค
เป็นรูปแมวครับ
รู้รู้
ผมพูดจริงนะเนี่ยผมทำช่อง YouTube เนี่ย กดตรงไหน กดแล้วครับกดแล้วครับ โอเคเก็บของ ทีม หวังว่าไม่มันจะไม่เป็นอะไรนะฮัลโหล ว่า ก็อดซิลล่า ไหนก็อดซิลล่า เราจะไปหากอดซิลล่า
ก็เอาดิ โล ค่ะ กับครึ่งกิโลกะ
ก็ แม่ แม่ก็ซิลาไปแล้ว
แม่ เอาซี่โครงครึ่งกิโล50 บาท ใช่อันนี้เขาค่อยเมื่อเด้อ ครึ่งกิโล50 บาท
แผนที่หรือเปล่า
อืม
ใช่แผนที่ใช่ไหม ทำไมบ้านเมืองมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมบ้านเมืองดูเละอ่ะ ปูนไม่สมปูนใส่ไม่สม
เอาสินะ โอ้ย เอ้ย ทำไมต้องเลยบ้านตลอดด้วย ยิงยังยิงยังยิงยัง ทำไมเสียงค่อยจัง หืม
เจอแต่ลูกซอง มีปืนอะไร
นี่ครับปืนดี
I got supplies.
ไม่ใช่ครับ
โอเคลำโพง
I got supplies.
นี่ปืนดี
ไหนอ่ะ อืม ซี่โครงย่างเออ อืม ซี่โครงคือแม่สั่งอะนะ
อืม เฮ้ย
กับกระดูกอ่อนอะไรมา
ก็ว่าอยู่ทำไมถึงเงียบกันคุยกับแม่นี่เนี่ย
เป็นเนื้อเหรอ เอา
วัน
เอาซี่โครงย่าง อืมจะกระแคบลูกแล้วก็ส่ง อืม
ตอนนี้ฟาร์มของก่อนขาดของมากตอนนี้ อ่า ไป
ไม่มีปืนเลยอะ อืม
เก็บปืนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยแย่ง ไหนเขาดู skin ปืนหน่อย เดี๋ยว เอา โอ้
เออแม่ว่าเดี๋ยวขอซื้อใจเองดอกค่าหมูค่ะ
ลืมใส่ skin ปืนมา
กิโลหนึ่งเหรอละ
ไปไหนต่อพี่ เขาปืนเขานี้วะทำไมวะ
โอ้ยเจ็บกระดูกกระเดี่ยว
เจอคน โอ้ย บอทนี่ว่ะ แฮมรออยู่นะ อยากดูก็อดซิลล่า อยากดูก็อดซิลล่า รถพี่รถ
ไปไหนล่ะ ไปไปไปตามมันไป
ผมไม่อยากไปตายครับ
กูเอากระสุน
ไม่ตายหรอก
ผมเค
มาดิ
ยทำอยู่นะครับ เขาตามไปปุ๊บนี่ตายปั๊บเลย
เอากระสุนกูคืนมาก่อน
อืม
<laughs> มึงเอาไปเยอะเกินกูให้ผิด มึงมาขอคืนหน่อย
ไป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 
แม่งเลย
วันซี่เลย
กูเหลือ25เองอ่ะ
อะไรเหรอ
กระสุน
เออมึงเอากับกูได้ กระสุนอะไร
แล้วอ่ะ
โอเค
ปืนลั่น โอ้ย ตกใจตกใจ
Enemies ahead!
ทำไมมันเห็นเป็นรอยเท้าขึ้นอ่ะ
ผมเห็น
แปลว่ามันเดินอยู่ใกล้ๆมึงไง
จริงเหรอ
ข้างหลังอ่ะ
อืม
อยู่หน้าผมเลย
เห็นไหม เออเอามันดิ แม่งเอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
พระเจ้า อ้าวอยู่
ตายแล้วเหรอ
มันอยู่ไหนอ่ะ
กันกันด้วยกัน
อ๋อ
ไอ้หลานชุบชุบชุบมัน
ฮะ
ผมห่วงสกาขอหยุดสกาแป๊บนึง
ชุบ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 กันก่อนดิ
ผมไม่มีปืนรัวผมเล่นไม่รอด
ของหมดแล้ววะ
โอเคไม่มีคน
มันมาแค่ตัวเดียว ตัวที่เรายิงมันนั่นแหละ
โอเค
แต่มันยังน็อกอยู่เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้
สงสัยน่าจะทิ้งเพื่อน
ศิลปิน M4
I got supplies.
แป๊บนึงนะผมเก็บของก่อน
I got supplies.
รถมาซ่อนไว้ มีน้ำมันหมด แต่มีน้ำมันบ้าง
ข้างบนมีน้ำมันอยู่ครับ นั่นแหละ โอ้เชี่ยมอง
ไม่มีรถมา ขับขึ้นมาแล้ว
มันเห็นเราแล้ว
นี่
มันเห็นเราแล้ว สวยพี่
<laughs> อ๋อก็ไปอยู่ข้างรถเนาะ
ได้แล้วนัวแล้ว
มันต้องสเปรย์ครับยิงทีนัดน่าจะโดน
รถมาอีกแล้ว
ทำไมกูไปคานวะ
เฮ้ยมีตรงนั้นด้วย
ไม่มีตัว
เฮ้ย
บอสเกิด
โอ้โห ใช้ sniper ว่ะ แป๊บนึงนะพี่
สวย เวลานี้ต้องยิงให้โดนแล้วแหละ มันชุบกันแล้วครับวิ่งมาคนหนึ่งได้ไหม
ได้เลยได้เลย
จะตายแล้วไม่นะ วิ่งมาชุบหน่อย
ปาระเบิดได้ไหมเนี่ย
ปาสโมกคนหนึ่งได้ไหม
เยี่ยมเยี่ยมไปเลย
สวย ผมคิดว่าผมจะตายแล้วเนี่ย หมดที่
เพื่อน
โอ้ย
เก็บน้ำมัน
เพื่อนอีกคนหนึ่งหายไปไหนหมดแล้ว ผมคิดว่ามันกำลังมาอยู่นะ
ฉันยิงมันล้มมันไปไหนซะละวิ่งหนีหรือเปล่า ใครมีกระสุนเขียว เฮ้ยกระสุน เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน
โอ้
ไม่เอาปืนนี้
เฮ้ยหัว ลืมดูหัวตัวเองหัวหาย หมวกแดง
ไปไหนต่อครับ
ไม่
เข้าวงไหม
เข้า
เข้าวงไหม รู้สึกว่าวงมันจะบีบตรงนี้
เข้าได้ เอารถเลย
เติมน้ำมันรถไงอ่ะ
ผมเติมมาแล้ว
ไม่ทำ
มันจะ มีใช้ในกระเป๋าครับ
อ๋ออ๋อนี่ไง
เติมน้ำมันอย่างน้อย
โอเคเห็นละเห็นละ
เข้าวงเข้าวง
ขอยาหน่อยได้ปะ
เออเออเอาไปเลย
ขอนะขอนะ
โอ้โอ้เกียร์มอง
ขอเพื่อรัก
สลับแป๊บเอ้ย
รู้สึกว่ามีคนจะบังดักยิงเรา
เพื่อรัก ไป
โอเคบ้านไม่มีคน
ไปทางไหนนะ โอ๊ยทำไมไม่ไป
เฮ้ยนึกว่าจะลอยเข้าไป
มันยิงล้อรถเหรอ
ขับมาสักไกล
ไม่
อืมมากูกลับมา
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงมันหยอกหยอกเฉยๆหยอกเฉย
เฮ้ย
มึงเข้าวงข้างหลังดิ
มีการหยอกด้วย
ๆไหนอ่ะ
ในสะพานน่ะ
ข้ามสะพานมาเลย
แป๊บได้ไหมล่ะ
สะพานไม่มีคน
สะพานไม่มีคน
อีกิ๊กเร็ว
เออรู้แล้ว มาก็สั่งก็สั่งไอ้สัส
ๆอืม
โอ้แม่งเอ้ยกูลงแล้วเออกูขับเอาเองเลย
ไม่เฮ้ย
ใจเย็น
เราดูเพื่อนขับนะ
ของมึงจะไม่ให้กูเลี้ยวเหรอ
อ๋อเหรอเหรอ คือควันไม่ต้อง
ล้อเดียวนะเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยรถล้อเดียว
ยิงมัน
ปวดห้าวอีสัตว์ห้าว
คือไม่ก็ยิง
โอ้ย
มันไม่เฮ้ยควันหยุดยิง
พี่กิ๊ก
เร็ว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 มันจะยิงเรา
จบแล้ว
เอามันมีตัวเหรอมึงยิงมันไปแล้ว
เฮ้ยกูก็ยิงอยู่มันสับสะโขบไง อ่ะ
มึงยิงเพื่อน
เร็วเร็วเร็ว
สาธุขอให้รอด
เร็ว
เอาวงมาก่อนเลย
มือจะตาย
มึงมาลงแล้วมึง
เร็วเร็ว
มึง
ไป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 เถอะกูจะ
ว้าว
มันหมดอีกิ๊กแบบรถมัน
ตายขวาน
มึง
แม่ง
เกิน
ขวานกูจะ
เกินไปเปล่าเล่นลูกซอง
ขวาน เร็วเร็วไป
เข้าไม่รอดแน่
ปังไม่มียาด้วย
โอ้
โอ้โอ้
ฝัน
อีกิ๊กเราจะรอดไหม
กูอาจจะรอดไหมมึงดูเลือดกูดี
เออเข้าวงแล้ว
เนี่ย
ป้าขับไปบ้านหน้าเลยที่อยู่ในวงอะ ไปบ้านนี้เล่นไม่ได้
มึงกูกระสุนไม่มึงกระสุนนะ
ไปไกลเลยทีนะ ไป
กูมีกระสุนเขียว 300เอาปะ
ทำไม เออเอา
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
กูยิงเล่น ยิงเล่นไม่โดนสักอันเลย
เอามันไม่ใช่รถ
ไม่ได้
รถปลอมขึ้นมาก่อนครับ
คือขับ
โอ้วงแค่นี้ เหลือ19คน
น่าจะได้แชมป์
โอ้มีคนด้วยมีคนด้วย ไม่รู้มีคนหรือเปล่าแต่เห็นรถ
โอ้ย
อืม
ไม่ต้องไปเข้าอย่างนี้นะ ลงเลยลง
ตรงไหนพี่
ผมเห็นรถจอดแต่ไม่รู้มีคนหรือเปล่า
โอ้
อาจจะไม่มี
เอาน้ำมันเปล่า
ไม่มีรถใหม่อยู่นู่น
Marked a vehicle.
ปางขอกระสุนหน่อยดิ
มึงมากับสกับกู300ไปดัก
อยู่ใสอ่ะ
แล้วมึงตัวมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่นี่อ่ะกูอยู่นี่อ่ะมึงอย่าวิ่งหนีได้ปะล่ะ เอง มันขึ้นได้ไหมคันเนี้ย
อืมเนาะ
แต่มึงไม่โกหกกูนะ
ไปเว้ย
เอาเราอยู่ในวงนี้นะ
เฮ้ยแคมป์อยู่นี่ดีแล้ว
รอคนมาตรงนี้ไหม
ไปแวนเราจะไปแวนมัน
ผมว่าแคมป์อยู่นี่ดีแล้ว
พระเจ้าห้ามมาทุกที
ป้าจะบวกใครบวกเลยพี่เออ กี่ล้อเท่าเลย อุ้ยอุ้ยนั่นไง
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไง
ป้าอย่าชนนะ
ว้าว
มาเดี๋ยวบนยอดเขา
เออพี่เราตั้งหลักกันไหม
Marked a location.
ป้าจอดจอดจอดเอา
หรือ
แล้วขับลง
บวกเลยเหรอพี่
อุ้ยเจอแล้วโอ้โหเยอะจริงๆ สี่ตัว
โอ้รถก็ลบเนิน
โอเคถอยดีกว่า
เฮ้ยวงบีบมันมาอ่ะ
ยิงก็ยิง
ผมเข้าหัว2 เมตร
ไม่รู้ว่าผมยิงมั่วเอา กระสุนผมเยอะอยู่
ไม่เห็น ไม่เห็น แม่เอ้ยเห็นกูได้ไงเนี่ย
อุ้ย ก็น็อกคู่ไปดิทำเท่
เฮ้ยพี่
โอ้โหเฉย
ขึ้นได้นะขึ้นได้นะเพราะว่าน็อกสองแล้ว ใครจะขึ้นไปเอาผมบ้าง
ไปไปฉันไป
ไปหมดนี่แหละ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไหนเนี่ย
เอาขึ้นมานึกว่า
ได้แนะนำพี่ว่า
ไป go go go
จะขึ้นไป เฮ้ยพี่ มีคนอยู่ตรงเนี้ย เอาเฮ้ยขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ อ่านนั่นไง นั่นไง แย่ละ
หมดยังหมดยัง ยิง
เดี๋ยวนึงนะผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน
มาแล้วตอนนี้
มึงช่วยกูหน่อยวงจะบีบแล้ว
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
รู้ไหม
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนฮะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไม่มากูเห็นสะพานตอน
ปาสโมกให้ปาสโมกให้
พี่มันอยู่ตรงนี้
ปาเราไม่เป็นไรอยู่กับผมอะ
มันอยู่ตรงผมหมดเลย
ขอโทษนะกูวิ่งไกลมึงขอโทษ หาไม่เห็น
ป้าผมอยู่นี่ป้าเดินไปไหน
โอเคไม่มีคน
เอ้าทำไมไม่ขึ้นชู
หลานชุบกูอยู่เพื่อน
อ๋อขอโทษ
ปะวงมาแล้วสัตว์
ขอยาหน่อยได้
ไปเร็ว
ขึ้นรถขึ้นรถ
อุ๊ยไม่มียาว่ะ
มาเร็วพี่ผมไม่อยากอยู่คนเดียว
ขอยาหน่อยดิ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ยโอ้ย
วงบีบแล้วป้า
เออรถไหนอ่ะ
ขึ้นรถก่อน
รถอยู่ไหน
เอออยู่ไหนอ่ะ
ช่วยด้วย เร็ว
โอ๊ยนั่ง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 
ขึ้นรถขึ้นรถ
นั่งนั่งแล้วนะ
ผมจะแตกแล้ว
พี่มาเร็วเข้าพี่ผมกลัว
เอ้า
เกือบแตกเอ้ย
มันออกเอง
โอ้โห
ไม่เป็นไรไปเลย
โอ้โห
ขึ้นรถ
นั่นไง
<laughs>
โอ้ย ตาย
โอ้ทิ้งไม่เหลือเลย
ความตายแล้ว
ไปเลย ลงรถได้ไงวะเนี่ย
ยาไม่ได้วะ แม่งเอ้ย แล้วมึงได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวสองคนปั๊มยาก่อนไหมพี่
ไม่ทำอะไร
เฮ้ยโอ้โห
ไม่เห็นใจ
ตัวไกลยิงฟรีเลย
หลานอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนวะ
วิโอ้โหกอซิลล่า ระเบิดกอซิลล่า เอาอะไรไปล่อซอฟต์
เย้ได้ที่สี่
กิน เพลงแต่เขาก็กินเยอะ
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย